สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำกระทงกันนะคะกระทงรักนะคะ
นี่แม่ซื้อมาแล้วค่ะ
ไหน
อาหาร
โอ
นี่
ปลา
้ย
ที่เราจะมาทำกระทงกันนะคะ
โอ้ย
เลย
เราจะทำกระทงแบบไหนวันนี้แบบในใจคือแบบอะไร
แต่
เรือดำน้ำเหรอโอ้โหไปจัดไปเลยครับ
มาเรามาเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์วันนี้มี
น้ำ
น้ำแล้วก็ฟองน้ำชุบน้ำนะคะเพื่อนๆอ่า
แล้วก็กองกับอาหารปลา
โอเคค่ะ
นะ
มาเริ่มกันได้เลย ก่อนอื่นเราจะทำสีส้มก่อนนะ เพราะว่ามันสีส้มมันอยู่ข้างบนนะคะ มา แมวเอ้า กินซะแล้วเหรอเนี่ยตายละ มาพี่อ้นพี่อ้นไปหาอะไรมาใส่ อาหาร
ฟองน้ำเหรอ
ใช่
เออเอาของ
อันนี้มันจะเป็นข้าวโพดเนาะทำมาจากข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดกินได้นะ
กินได้เห็นไหม
แต่มันก็จะแบบจืดๆนะมันไม่อร่อย
เนี่ยทุกคนเราต้องรณรงค์ใช้ของเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นอาหารปลาได้นะครับ
มา
มันจะได้ ไม่ต้องเป็นขยะในคลองน้ำในแม่น้ำนะ
ค่ะ
ลอยกระทงสมัยใหม่อย่างน้อยก็ต้องเป็นขนมปังหรือว่าอาหารปลา
ดูสิเราจะทำกระทงได้เยอะขนาดไหนอ้าวช่วยกันช่วยกั้
โอ ยถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยโอ้โหปลาคงจะอิ่มนะเนี่ยได้ทั้งบุญได้ทั้ง
น ถุงใหญ่มากเลยนะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งประเพณีเลย
หล่นหล่นเลย
สุดยอด
หล่นเลย อ่ะ
เอ้าหล่นเยอะ
มา เรามาต่อกันมา
ยังม่วงมาด้วย
มาเรามาต่อกัน โอเคค่ะเริ่มได้เลยค่ะ
เราต้องดูเราต้องดูแบบก่อนไหมว่าเรือดำน้ำมันเป็นแบบไหน
เอาแบบที่สะดวกเลยค่ะเด็กๆชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นไปเลยค่ะ เรือดำน้ำแบบไหนลูก ไม่ต้องชุบเยอะมากนะลูกเดี๋ยวมันจะไม่ติดกันอุ๊ยมันทำง่ายมากเลยนะ คาเมลชุบเยอะไปไหมลูก
เอาใหญ่ๆอลังการเลยนะครับ
ไปดูนะกระทงของแม่จะจะใหญ่มากเลย ทำให้มันเป็นวงกลมก่อนลูกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ติดกันอยู่ ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเต้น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 
อืม
ดูหน้าเด็กๆนะเด็กๆตั้งใจสนใจมากเลยครับ
แค่ไหมหนูชุบน้ำเยอะเกินไปดูสิเพื่อนๆของแม่ไหมเหี่ยวแล้วยังไม่ถึงปลาเลย
ทุกคน ชุบน้ำต้องชุบให้แต่พอดีนะครับ
นิดเดียวพอค่ะลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไปติดกันเองนะคะ แต่ถ้าหนูชุบเยอะเกินไปมันจะละลาย
ถ้าเราไม่มีน้ำน้ำเราหมดเราก็ใช้น้ำลายได้นะทุกคน
นี่ของแม่เริ่มเป็นวงกลมแล้วนะ ของแม่เริ่มเป็นวงกลมแล้วนะคะเด็กๆดูสิคะ ว้าวแม่จะทำอะไรดี อ้าว เพื่อนๆดูสิคะแพรไหมทำไปก็กินไป
อร่อยมากเฮ้ยพี่อ้นดูท่าทางจะทำหรือไอ้รถถังแน่เลย
เรือดำน้ำใช่ไหม
ดูจากสถานการณ์แล้วนี่ฐานรถถังโอ้โห
แม่ยังคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแม่ก็ขอทำให้มันเป็นกลมๆไปก่อนนะ แต่แม่ว่ามันมีแต่สีส้มอ่ะ แม่จะหาสีม่วงลงมาให้นะ
จะคุย
ตะคุยเลยเอาไป เอาไปเลยเด็กๆเอาไปเลยเด็กๆเอาไปเลยค่ะไปเลยสีม่วงค่ะ เอาไปเลยค่ะเด็กๆแม่ตะคุยตะคุยก่อนนะเอาสีอะไรดี ต่อไป ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย นี่ไง จุ่มเบาๆค่ะจุ่มเบาๆค่ะ ถ้าเราจุ่มเบาๆอ่ะเราจะได้กระทงที่เหนียวหนึบหนับแต่ถ้าเราจุ่ม
ตลาดใหญ่มากเลยอะ
เสร็จยังคะคาเมล
เสร็จ
งาน
เอ้ยแพร
แล้วค่
วัดใช่ปะ
ไหม
ะ
นะ
งานวัด
ดูสิ
ไม่รู้งานที่เจ๊
อะนะ
เสร็จแล้วค่ะลูกค่ะคาเมล
แขกมันขายอ่ะไม่รู้ยังหมดยัง
คาเมลไปไหนแล้วโอ
นู่นค่ะ
เขาปฐมอะ
เค ไหนของพี่แพร
เอ้ยสนุกเอ้ยโหของกินเยอะมากคนไปมาแล้ว
นี่นะคะนี่
อันนี้ของพี่แพรค่
ใช่ไหม
แต่คนไปแล้วฝนมัน
อันนี้
ะ
ตกไงตอนนั้นอะ
ของแม่ที่แม่ทำให้หนูนะ
เออ
อันนี้ของคาเมล
คนหาร้านแกไม่เจอว่ะเจ๊แขก
แม่ค่ะแม่จ๋าทำ
อืมคนเยอะ
โอเคค่ะ
อันนี้นะ
ของขายเยอะ
เยอะมากเดินสามชั่วโมงยังไม่หมดเลยอะ
อันนี้ของพ่อจ๋า
รถถัง ตุ้ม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 
อันนี้นะคะ
บ้านรกไปหมดเลยทำกระทงวันเดียวดูสิคะเพื่อนๆอื
เยอะไปหมดเลย
รกไปหมดเลย
ฝากช่องพ่อด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะออกไปลอยกระทงกันนะคะ
นี่นะคะโทรมาถึงแล้วนู่นนาย
อ่าเรามาถึงนะคะวันนี้เรามาลอยกระทงอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ
นี่ค่ะหน้าผูกบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไปไกลไม่ได้คนเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
ไป ไปจุดไปจุดธูปไปจุดธูปจุด
ไหนเป็นไงบ้างอะ แทงมาที่
แต่ฟิวไม่จุดพอดี
ไปทำยังไง อ๋อได้ช็อตแล้วเหรอน่ะไฟดับแล้วเหรอ โอ้อยากเป็นไม้ด้วยกู
น่ากลัวจัง
ลอยได้ไหม หรือเราจะไปหน้าวัดดีวะ
ลงไปช็อต
กลัวไฟ อันนี้อันนี้มันลอยมันลอยได้หรือยัง อ๋อ
อ๋อ
พาหลอนเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันแล้วนะ
มาเลยค่ะ
ค่ะ
ใหญ่จังเลย โอ้โหไปเหมากระทงมาเนี่ย
ซื้อมาทำเองเลยค่ะ
เหรอ
จะได้
ยอด
ใหญ่ๆ
ใหญ่โตดีจริง
มาแล้วค่ะ
อ่ารอก่อนลูกรอก่อนนะ รอก่อนนะคะคาเมลมาเร็วถืออยู่ไหนลูกกระทงหนูอยู่ไหน
น้ำลงไปเยอะมากเลยค่ะ น้ำลงไปเยอะมากเลย
นี่ โอ้โหจุดจุดธูปก่อน
โอ้ย
ตรงนู้นจะเป็นวัดแต่ว่าตรงนู้นคนจะเยอะนะแม่ไม่พาไปแม่พาอยู่แค่ตรงนี้ก็พอค่ะคนไม่เยอะ อ้าวไฟติดแล้ว เราลอยอยู่หน้าหมู่บ้านนะจ๊ะ อ่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวรอต่อคิวลูก
พี่แพร ออยพร้อมกันนะ
อ่าลอยพร้อมกันลอยพร้อมกันค่ะ จ้า
น้ำลงไปเยอะมากเลยค่ะ
น้ำลงไปเยอะมากเลย นี่ต้องให้ต้องให้พี่อ้นอะลงไปลอยให้นะเนี่ย อ่ะ ไหนไหนขอขอไฟหน่อย เดี๋ยวจุดเทียนให้แพรไหมก่อนนะ หนึ่งสองสาม
อย่าแยกกันอย่าแยกกัน
เทียนแพรไหมมันใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ ดูสิคะ เทียนใหญ่มากเลย
ผู้ใหญ่จะไปได้อ่ะ
รอแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวให้คนเขา เดี๋ยวให้ซาซาก่อน
เด็กลงไปได้ไหมอ่ะ
เออ เออ
แม่เด็กไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งอธิษฐานด้วยนะ
แม่ไปไหมอ่ะ
ไหนร้องเพลงลอยกระทงให้แม่ฟังสิ
ลอยลอยกระทงกันแล้วค่ะเธอน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญกระทงให้ได้สุขใจ
ไม่ใช่แบบนี้
น้องแก้วด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่เราไม่เป็นอ่ะร้องให้พี่ฟังหน่อย
อ่ะคาเมลร้องสิลูก
ลำวงวันลอย
ร้องดังๆ
แล้วเราแบบที่อยู่บ้านอ่ะ
เออ เอาร้องเร็ว
ต้องอายออกมาลังวงลังวงวันลอยกระทงวันหาส่งมาใจ
เออ อ่า ถือกระทงด้วยลูกถือกระทงด้วย
ไปแล้วนะ
เอามาร้องเพลงก่อน มาร้องเพลงก่อน
ลอยกระทงกันแล้ว
อ่า
เธอน้องแก่ออกมาลำวง ลำวงวันลอย
น้องร้องเสียงดังไปอีก
<laughs>
ไม่ไม่ค่ะเอาลงก่อนเลยค่ะ
<laughs>
อ่าถือถือตรงๆถือตรง
ทำอันใหญ่ๆเลย
เร็วโยร้องเพลงเร็ว
อ่ะร้องเพลงกันลูกร้องเพลงกันเร็ว ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง อธิษฐานลูก
อยากผ่านแล้ว
อ่า ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
แล้วพ่อเธอน้องแก่ออกมาแล้ว
ๆไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ลำวงบรรลอย
อืมตัว
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก่อนนะรออยู่ตรงนั้น เพราะว่าทางมันทางมันเป็นแบบนี้ เฉิบมาทางนี้ลูกอย่ามาทางนี้ อ่ะถือดีๆนะคะ หนูเหยียบมาทางนี้ก่อนลูก มาเดี๋ยวแม่ลอยให้ดีกว่าลูกมันอันตรายสาธุมันมันลงไปลึกมากเลยลูก อาสาธุ อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย โอเคเดี๋ยวแม่จะไปลอยให้นะคะเพราะว่าทางมันไม่ค่อย ไอ้นี้เท่าไหร่ ตรงนู้นจะเป็นงานวัด แต่ตรงนู้นคนจะลอยเยอะอ๋อนี่ไงมีที่ลงอยู่ตรงนั้นนู่นน่ะ
มีที่ลง
คิดว่ามันไม่
มันแน่น
แน่นใช่ไหมคนจะเยอะไปเนาะเราลอยตรงนี้ดีกว่า วันนี้คลองเรามีสีสันมากเลยดูสิเพื่อนๆ ไหน ก็ลอยกระทงไง นี่กระทงของแพรไหมนะคะ สวยมากเลย
โยมไม่ไปแล้วโยมไม่ไปแล้ว พอแล้วมาขึ้นมากับพ่อมา มาเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล่วงลงน้ำขึ้นมาอึ๊บอึ๊บ
อาอ้นถือให้แม่
แต่อย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวพี่แพรเดินกลับมาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่แป๊บเดียวเดี๋ยว
โอ๊ยไปไหนล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เทียนแพรไหมใหญ่มากเลย
ล่มแล้ว
มันล้มแล้วใช่ อ้นมา
ปิดเลย
นู่นนู่นนู่นแพรไหมเจอเป้าหมายแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลย ไปดูไปดูไปดู ไปนำทางนำทาง เฮ้มาเที่ยวงานวัดเราก็ต้องมาเล่นของเล่นใช่ไหม คนเยอะมากเลยลูก คนเยอะมากเลยหนูจะเล่นเหรอ คนเยอะมากเลย แต่พี่แพรเจออะไรอุ้ยนมหมู หมูเหรอลูก มันน่ารักจังเลย จะให้อาหารหมูเหรอ ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละยี่สิบบาท
เอาคนละขวด
แม่ถือให้หนูก่อน
ขวดห้าสิบเอาสามขวด สามขวดห้าสิบเดี๋ยวแม่
แม่แม่ถือให้หนู
โอเคโอเค มาคาเมลป้าถือให้ คาเมลป้าถือให้
เอาน้องขึ้นไปด้วยลูก ทีนี้ เอาน้องขึ้นไปด้วยแม่ก็ถ่ายรูป ให้หนูให้เลยนะ
เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งรอน้องด้วยลูก รอป้าถือให้ก่อนนะโอเค
แม่ให้ยังแม่
อาไปเลย มาดูซิมาดูซิอุ้ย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 มันหิวใหญ่เลย คาเมลให้ตรงนี้ให้ตรงนี้ยกขึ้นลูกยกขึ้น
ได้แล้วค่ะ
อันนี้ของใครเนี่ยขวดนมใครเนี่ย
ขนม
หนูเอามากี่ขวด
ของ
สองขวดพอลูก
ของ ของ
ยกขึ้นดิลูกยกขึ้น ยกขึ้นอย่างนี้ยกขึ้นอ่ะยกขึ้น อ่ะยกขึ้น <laughs> ยกยกยก
ได้ค่ะ
น้องเอาอีกขวดหนึ่งอ่ะ
ระบายสีกับพ่อไหมระบายสี ที่เขาเรียกสีอะไร ไอ้แฟนที่เขาให้อ่ะ
เออ คาเมลอันนี้อย่าเพิ่งใส่สิลูกเออไว้ก่อนมันหยดแล้วลูกมันให้เข้าปากมัน หนุ่ม หมูหิวนมหมูหิวนม
โอ้โห
หมูหิวนมยกขึ้นยก้
พอแล ว
ยกขึ้น
แม่ส่งของมาหน่อย
ยกขึ้นสิลูก เนี่ยเนี่ยแม่จะบอกนี่ทำไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหมโอ้โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยโอ้โห กินใหญ่เลยกินใหญ่เล
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ยนี่ไง หมดแล้ว ของแม่หมดแล้วนะ
ย่า
เอานี้ให้ตัวนี้บ้างอ่ะตัวนี้ได้กินยัง
พอแล้ว ได้กิน
อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้กิน
ข้างในเนี้ยยังไม่ได้กิน
อ๋อข้างในยังไม่ได้กินเหรอลูกมานี่แม่ช่วย
ตัวแดง
นี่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 มานี่เร็วมานี่เร็ว
มานี่นะ
มานี่เร็วมานี่เร็วมันอิ่มแล้วมั้งตัวนี้ลูก
อืม
มันไม่เห็นมากินเลย ยกขึ้นลูกคาเมลยกขึ้น โอ้ยกินใหญ่เลยเพื่อนๆดูสิโอ้โห ยกลูกยกยกยกเอออย่างนั้นแหละ ไม่จับลูกไม่จับลูก ไม่จับนะคะ ทำไมไว้ตรงนี้ที่หรอ นี่มันติดมันติดอันเนี้ยมันไปไม่ได้ หุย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 หิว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 หุยหุย เอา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 
นมหกเลย
โอ้นมหกหมดเลยเอาขยับมาทางนี้ให้พี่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 ใส่มั้งลูก
ดูข้างล่าง
โอเค หมดยัง หมดหรือยัง เนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ยอมออกมากินอ่ะ น่าสงสารนะมันออกมาไม่ได้ ออกมาอีกสิลูกออกมาอีก สงสัยมันอิ่มแล้วมั้งไอพี่เขาให้อยู่ลูกพี่เขาให้อยู่ เป็ด เป็ด
เหลือค่ะ
อ่าหมดยังลูก
ยัง
อ่าให้หมดค่ะเอาให้หมด เอาให้หมดนะ นี่คาเมลมาตัวนี้สิลูกโอเค อ่ะแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วอ่ะ แล้วก็มีระบายสีด้วย หมดยังคะ อ่ะเร็วๆลูก เนี่ยไอติมจะละลายหมดแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
อ่าเอาขวดเก็บค่ะ ไอติมของหนูสีอะไร ไป คาเมลยกขึ้นนี่ลูก ยกขึ้นเออ แบบนั้นแหละเออหมดแล้วเก็บค่ะ
แล้ว
อันนี้เช็ดแอลกอฮอล์ด้วย เอาแค่ไหมเช็ดแอลกอฮอล์หรือยัง โอเคอ่ะคาเมลไป เดินออกลูกเดินออกไปทางนู้นโอ้คนเยอะมากเลยนะ
ไม่ระบายสีไหม
ไหนไม่เอาแล้วลูกพอแล้วค่ะ ฝนมันตกมันเจอแฉะไปหมดเลยเพื่อนๆดูสิคะ นี่มีระบายสีด้วย ไปทางนู้นก็จะเป็นขายของเล่น กลับแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
ถ้าอยากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดกด
ค่ะลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย